Free your mind, talk to me. Lost in sound, we are free.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว The Nab Rider นะครับพบกับผมอาร์ตเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มีทริปปั่นอีกแล้วนะครับทริปวันนี้ก็จะปั่นจาก Sport for Life พัฒนาการนะครับ มุ่งหน้าไปทางละแวกหนองจอกอะไรเงี้ยก็ระยะทางวันนี้น่าจะประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ตอนนี้สมาชิกก็น่าจะครบแล้วนะครับ น่าจะประมาณ สิบ กว่าคนวันนี้นะครับ ไปแล้วเดี๋ยวบรรยากาศยังไงไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ก็ออกตัวมาได้พักหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ สี่ กิโลเมตรนะฮะมีคนเกียร์ขัดข้องเกียร์ขัดข้องนิดหน่อย เดี๋ยวเราจอดรอสมาชิกกันนิดนึง โอ้เพื่อนๆวันนี้บอกเลยใครไม่ปั่นนะพลาดมากอากาศดีโคตร ตอนเช้าตื่นมา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง องศานะครับ เมื่อวานผมไปปั่นที่สนามฟ้าก็ก็ถือว่าอากาศดี วันนี้ก็ยิ่งดีไปใหญ่นะครับ ไป
สวัสดีค่ะ พี่อาร์ตคนดัง
เป็นยังไง
ไม่เลย
<laughs>
เอาแล้วเรามาถ่อมตัวกันแล้วค่ะครั้งแรกของหนูค่ะ
เอ ครั้งแรกนะ
ใช่แต่จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
ทำได้ทำได้ไปไป โอเคก็เท่ากับว่าเมื่อกี้ที่น้องมีปัญหาเนี่ยคือแบตเตอรี่ shifter นะครับมันหมดก็เท่ากับว่าตอนนี้เราก็เลยปั่นผ่านมาที่ท็อปส์นะครับแวะท็อปซื้อถ่านนี่เราดูแลทุกคน ดุจญาติมิตรนะฮะ ตอนนี้นะครับเราปั่นมาถึงที่กิโลสิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นทริปอีกทริปหนึ่งที่ทาง Sport for Life เขาจัดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อย่างวันนี้เนี่ยก็มีสมาชิกที่เป็นมือใหม่มากๆนะครับ ออกถนนครั้งแรกเลย ก็มาปั่นด้วยกันได้นะ เนี่ยวันนี้น้องใส่รองเท้าผ้าใบด้วยนะครับ ทริปแบบนี้เราก็มีจัดเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากเริ่มต้นกีฬาปั่นจักรยาน ตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะ มาปั่นด้วยกันได้ครับ ตอนนี้นะครับผ่านมา สามสิบสอง กิโลเมตรแล้วนะครับ แล้วเราก็มาถึงคาเฟ่ที่เราจะมาพักกันวันนี้ ที่นี่ก็คือร้านอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ให้ดูนะ วันนี้ตั้งใจเหมือนเป็นทริปที่นัดกันอยู่แล้วของทาง Sport for Life นะครับ ที่ทุกวันอาทิตย์หรือวันเสาร์เงี้ยเขาก็จะมีจัดทริปปั่นแบบนี้นะครับ ซึ่งอย่างวันนี้เราก็มีน้องที่เป็นแบบมือใหม่เลยนะครับ น้องมินก็ปั่นอยู่บ้าง แล้วก็วันนี้คือเป็นทริปออกถนนครั้งแรกนะ น้องก็เก่งมากๆเลยเดี๋ยวผมพาไปคุยกับน้องเขาว่าความรู้สึกเป็นยังไงครับ แต่ว่าสำหรับใครก็ตามที่อยากเข้าร่วมทริปดีๆแบบนี้นะ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ไว้ให้นะครับ ว่าเพื่อนๆสามารถเข้าไปได้ที่ไหน คือหลักๆ ก็คือสามารถเข้าไปใน Facebook ของทาง Sport for Life แล้วก็ปกติเขาจะลงเหมือนเป็นรูปอัลบั้มในการปั่นวันนั้นๆนะครับ แล้วก็มีลิงก์ในการ เข้าร่วม ไลน์ Open Group นะครับ ไลน์ Open Group เนี่ยแหละที่สำคัญเพราะว่าเราจะเชิญชวนกันอยู่ในนั้น จะมีข้อมูลทริป มีรายชื่อคนเข้าร่วมอะไรอย่างเงี้ยเป็นประจำนะครับ ยังไงก็เข้า ไลน์ Open Group มาแล้วก็มาร่วมปั่นด้วยกันครับ อ่า นี่ก็คือน้องมิ้นมือใหม่ที่วันนี้ผมพูดถึง
สวัส สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้มาปั่นด้วยกัน
โหอย่างแรกเลย สนุกค่ะ สนุกมาก จะบอกว่าแบบคนที่ชอบสายธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย มินแนะนำให้มาปั่นค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าระหว่างทางอ่ะ เวลาแบบเรามองไปแล้วยิ่งตอนเช้าอ่ะพี่อาร์ตอากาศใช่อากาศดีมาก
มันสวย สวยไปหมด
แล้วแบบพระอาทิตย์ส่องมาแบบอ่าสบายมาก
อืมทริปแบบเนี้ยคือมิ้นมองว่ามือใหม่ก็มาปั่นได้เนาะ
ๆ ใช่ มือใหม่มาปั่นได้ เพราะว่ามินน่ะปั่นแต่สนามฟ้าใช่ไหมคะพี่อาร์ตคือแบบบางคนอ่ะมินรู้สึกว่าเขาอาจปั่นสนามฟ้าแล้วบางทีอาจจะเบื่อไหมหรือว่าแบบอยากเจอบรรยากาศใหม่ๆหรือว่าเติมไฟให้กับชีวิตและความตื่นเต้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเค อืม นั่น โอเค ก็คือออกมาปั่นแบบนี้รู้สึกว่ามันเติมเต็มได้หลายอย่างเนาะ
ใช่ค่ะแล้วแบบรู้สึกว่าถ้ายิ่งแบบอายุยังแบบเรายังแบบยังมีแรงที่จะทำอะค่ะแบบทำเลยแบบบางคนอาจจะกลัวเอ้ยอันตรายไหมแบบตอนแรกมินกลัวเหมือนกันค่ะว่ามันจะแบบอันตรายไหมแต่พอได้มาปั่นกับแก๊งพี่ๆอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามัน
โอเค อืม โอเค ครับ อืม
safe กว่าที่เราคิดมากๆใช่ปลอดภัยค่ะคือทุกคนจะคอยบอกภาษามืออะไรอย่างเงี้ยกันตลอดเลยคือไม่ต้องกลัวเลยค่ะทุกคน
ปลอดภัยเนาะ โอเค โอเค อย่างนี้ก็ใครที่สนใจนะ อย่าลืมเข้า ไลน์ Open Chat ของ Sport for Life แล้วมาเจอกัน
ใช่ครับมากันเยอะๆนะ
ครับ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้กิโลที่สี่สิบแล้วนะครับ เราก็กำลังมุ่งหน้ากลับนะ ตอนนี้อยู่บนถนนหลักเลยเส้นสุวินทวงศ์นะครับ ก็รถเริ่มเยอะ แต่เราก็ปั่นกันอยู่ในเลนเดียวนะครับ ปลอดภัยอยู่ โอเคเลยครับวันนี้สบายๆนะครับ สมาชิกสิบห้าคนนะ เมื่อกี้ก็แวะพักกัน ชื่นมื่นเรียบร้อย ตอนนี้ก็มุ่งหน้ากลับ น่าจะเหลือระยะทางอีกสักยี่สิบกว่าโลนะครับ ก็ถึงละ โอ้ยเพื่อนๆ เมื่อกี้สะพานอะไรก็ไม่รู้ ชันแล้วก็ยาวมากๆ มี segment ด้วยนะ แล้วคือผู้คนก็อัดกันขึ้นไปนะครับ โอ้โห เหนื่อยชิบเป่งเลย แต่เราใกล้ถึงแล้วครับ น่าจะไม่กี่โลก็ถึงจุดหมายแล้ว อ้า อ้า ตอนนี้ก็กี่โลแล้ว หกสิบสองกว่าๆแล้วครับ เหลืออีกน่าจะไม่ถึงสิบโลแล้วนะพี่บอลนะประมาณ
ใช่ครับ
ห้าหก โลเนี่ยครับ แล้วก็ ถึงที่หมาย โดยสวัสดิภาพ ตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงแล้วครับ แดดเริ่มมา แต่ยังดีว่าลมมันเย็นๆนะ ก็เลยแบบโอเคนะครับ สบายๆวันนี้
เราสบายข้างหลังถามข้างหลังก่อนว่าสบายหรือเปล่า เอ่อยังมาไม่ครบเลยครับ
หกสิบกว่าโล เป็นไง
เย
หกสิบห้ก
ถนนครั้งแรก
เหนื่อย
ถนนครั้งแรกด้วย
ถ้าเต็มสิบความเหนื่อยเอาไปแปดค่ะแต่ค้วาม
โอ ย
เฮ้ยแสดงว่ายังเหลือนี่หว่านี่หว่า
ยังเหลือๆว่ะ ยังเหลื
<laughs>
ได้นี่หว่า
อๆ
แต่ความสะใจเอาไปเต็มร้อยเลย
ยังไม่หมด
โอ้โห
ค่ะ
สุดยอด
โอ้
นี่แหละครับบรรยากาศ
ย
ตอนจบ เอาละครับเพื่อนๆจบไปแล้วนะ วันนี้ได้มา หกสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ก็ขากลับนี่เป็นเส้นทางยาวๆ แล้วก็มีเจอสะพานอยู่บ้างนะครับ แล้วก็มาถึงสะพานอันสุดท้ายที่บอกว่าอาการหนักสุดเลยนะครับ ทุกคนก็มาซัดสะพานนี้กันนะครับ จากทริปที่มันปั่นสบายไม่เหนื่อยเลยก็คือเหนื่อยมากเลยจากสะพานอันนั้นแหละ ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่ Sport for Life แล้วนะครับ เพื่อนๆก็เก็บข้าวเก็บของอาบน้ำอาบน้ำกันนะ มีที่อาบน้ำให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ปั่นกลับมาที่นี่เนาะ ใครอยากมาร่วมทริปดีๆแบบนี้เดี๋ยวผมแชร์ลิงก์ไว้ให้ แล้วก็เข้าร่วมกลุ่ม ไลน์ Open Group นะ กิจกรรมดีๆจะโพสต์อยู่ในนั้นเรื่อยๆนะครับ ไปกดไลค์ Facebook Sport for Life ด้วย แล้วเจอกันในทริปหน้านะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน ไปพักแล้วครับ สวัสดีครับ